ลัดหลวงกับทนายเปลี่ยน คุณนายเนี่ย เข้าตรงคอนโดใหม่คันนึงก็ได้เข้าตรงคอนโดใหม่มาถึงเลย เข้าทางคอนโดใหม่นะ เข้า รับแจ้งว่าเข้าทางคอนโดใหม่ ที่ก่อสร้างถึงที่เกิดเหตุใกล้เคียงที่เกิดเหตุ ต้องการอสข้อความ
เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวเอาขอเลยตรงไหนตรงไหนที่ใกล้ที่สุด ที่รถเข้าได้ ตรงคอนโดใหม่ที่ใกล้ที่สุด คอนโดใหม่นะที่สร้างเนี่ยนะ ใกล้ที่เกิดเหตุที่สุดนะเข้าได้เลยนะ คุณนาย เข้าตรงคอนโดใหม่นะที่สร้างเนี่ยติดถนนเนี่ยใกล้ที่เกิดเหตุนะต้องเข้ามาสุดซอยเลย เข้าสุดซอยเลยนะเข้าสุดซอยเลยนะเข้าสุดซอยได้เลยถูกต้องไหม ตรงคอนโดตั้งใหม่นะ ถูกต้องถูกต้อง ต้องการให้เข้าทางคอนโดนะให้เข้าทางคอนโดนะที่ตั้งใหม่เนี่ยเลย สุดทางเลยถึงที่เกิดเหตุเนี่ย ถึงที่เกิดเหตุ
หลวงซอยอะไร
ติดถนนเนี่ยปากซอยถนนเนี่ยปากซอยตลาด คอนโดที่ตั้งใหม่ที่ติดซอยตลาดนี่นะถูกต้องไหม ไม่หน้าคุณนั่งนี่หน้าคุณนั่งนี่คอนโดใช่ไหม หน้าคอนโดใช่ไหม หลวงสองเนี่ย หัวสองเนี่ย คือว่าที่นี่จะสร้างใหม่เนี่ย ที่เนี่ยสุดซอย ตรงไหนครับให้เข้าทางไหนตรงไหนครับให้เข้าทางไหน
เอาคนเดียวเลย
เอาคนเดียวเลยแจ้งว่าสถานที่เข้าเอาตรงไหน ที่ของทีเองอ่ะ ตามดาวเทียมอ่ะ
ไม่รู้เลยครับ
ขออีกทีนึง
ลากสายมาเอาสายมาเอาสายมา ตรงไหนนะ
แล้วหลวงแจ้งเขา เป็นไฟไม่ยากอะไรจะเข้าบ้านนะครับ มันไหม้ข้างนอก
สายมาสองเส้นสายสองเส้นหัวฉีดหนึ่งหัว
อย่าบันไดมึงจะปีน
นู่นบันไดกำลังลง นะระวัง หัวฉีดมาแล้วรอสายอย่างเดียวบอกว่าระวัง
ถึงจุดเกิดเหตุไหม ต้องเข้ามาด้านหลังครับเข้ามาด้านหลัง รถเข้าได้ไหม รถเข้าไม่ได้เป็นทางกย
เนี่ยนี่พอแล้วเส้นเดียวพอ
รถไม่สามารถเข้าได้ รถพออยู่ ใน สามารถฉีดบนรถถึงไหม รถหลวงยกเลิกเลยเรื่องนี้เอาบันไดข้ามเลยตอนนี้โชคอยู่ทางนั้นอ่ะเดินดูให้หน่อยว่ามีไฟมีอะไรไหมตอนนี้กำลังจะใช้น้ำตอนนี้ฉีดถึง
นี่ไงอีกอันนึง
รบกวน ดูจุดเกิดเหตุว่า ไฟเกิดจากตรงจุดใด
นี่นัดเอามาวางพาดไกลๆหน่อยดิ
ถึงใช้บันไดปีนลงไปตอนนี้หัวฉีดเข้าถึง เฮ้ยมันไหม้ไอ้เนี่ยพวกไม้ต้นไม้อะไรที่ไหม้บ้านนะ
อ๋อ
วันนี้ทุกคนเขาฉีดดับไปแล้วอ่ะไม้นะไม้ต้นไม้ไฟเคียงบ้าน เป็นป่าหญ้า
สายอีกเส้นหนึ่งต่อมาเลยต่อสายมาเลยอีกเส้นหนึ่ง
ยืนยันว่าเป็นต้นไม้นะ
ยืนยันยืนยัน
ถูกต้อง ที่หมายยืนยันว่าเป็นต้นไม้ ใกล้เคียงบ้านเรือนประชาชน
พี่เอเว้นคีย์หน่อยพี่เอ
เปิดน้ำเลยเปิดน้ำเลย
เปิดน้ำเปิดน้ำ
เปิดน้ำไปแล้ว
น้ำมาแล้ว
อยู่ระหว่างวอตี
กล้อง บอกใส่ยางเลิกฉีดไปเลย
เฮ้ใส่ยางข้างบนน่ะเลิกเลย ปิดเลยปิดเลยขอบคุณมากครับ
ไปแล้วน้ำไปแล้ว
ใช้น้ำอยู่เปลี่ยนเงินหนึ่งหัว
เช็ดเช่ ฮะ เร่งน้ำ
ให้ลูกน้องระวังเหล็กแหลมลูกตัวแหลม
เอาตะกาวให้หน่อย อันขอตะกาวตะกาว ไม่เป็นไรกล้อง ตะกาวเหรอตะกาวรถ03มันมีตะกาวอ่ะ ตะกาว
ครับง่ายกำลังเข้าไปช่วย อ้อมเดี๋ยวอ้อมไป
รอแป๊บ ใจเย็น สุดยอดเลยอัน นู่นไปตรงนู้น ฮะ โฟกจะลงเปล่า
ไปช่วยก้าวมาเลย
ขึ้นมาเลย ขึ้นมาขึ้นมา เข้าใจพี่ โฟกระวัง พี่เยอะมาหาผม เยอะมาหาผม
ไม่เหลือ ไม่เหลือ กลุ่มควันไม่เหลือ ดับเพลิงครับ
ข้ามไปเลย กระโดดไปเลยเหรอ ข้ามไปเนี่ยกระโดดลง
ไม่มีบ้านเรือนเสียหายนะ
ใช่ใช่ ใช่
ไปโฟกลง ลงเปล่า
ไม่ชันแล้วเหลือเกิน
ก็ดูมันทิ่มนะ
ไม่ลงก็ลงมา
มันทิ่มซะชันนะ
หงายท้องแล้ว
<laughs>
มันหนึ่งจากลัดหลวง
มาม่าอืดแล้วมั้ง
ไฟไหม้ ต้นไม้ บ้านเรือนประชาชนไม่ได้รับความเสียหายตอนนี้อยู่ระหว่างเคลียร์พื้นที่แบบ แล้วมันหนึ่งแล้วมันสองแล้วมันสามแล้วมันเจ็ดเราถึงที่เกิดเหตุ 1436พี่กบครับเข้าในบ้านที่มีสังกะสีเขียวเข้าได้พี่
ฮะ
อยู่ในที่
เดี๋ยวตรงไหน
ตรงใต้สังกะสีเขาบอกเมื่อกี้มันติด
ต้องเข้าไปในบ้านเขาอะครับ
ใต้สังกะสีเดิน
มาดิสายมา สายข้างหลังเหลือเยอะ
นี่ไงให้พี่หนึ่ง
ต้องเดินขวาง ดึงสังกะสีออกดิพับสังกะสีไป หนึ่งพับได้เปล่า เอาถุงมือเปล่า ฮะ อ๋อควันผงเคมี เออ เอาไม้ท่อนนี้ออกให้หน่อยเดี๋ยวไม้กระดานเนี่ยไม้กระดานเนี่ยเออ แล้วต้มมาม่าไว้ด้วย3 ห่อแน่ อืดแน่มาม่า เอาไปเลย ต้มมาม่าไว้3 ห่อ
กลายเป็น5 ห่อไง
กลายเป็น5 ห่อเลยอืด
กำลังจะเข้าปากเลย
ไม่มีแล้ว ถ้าไม่ได้หัวฉีดจากบนตึกนะ
แย่
เดี๋ยว
เข้าแน่
เข้าแน่
กล้วยกำลังเหี่ยวนะ
เออ
แล้วมันเจ็บ สอง ตอนที่รถอ่ะ ออกมาเลยใช่ไหม ไอ้โบไอ้มิวอ่ะ มาด้วยกันมาด้วยกัน สอง รถจะเข้าซอยไหนอ่ะ ไม่ต้องเข้าแล้วเอารถใหญ่มาเหรอกลับไปเลย ออกข้างนอกแล้วไม่ได้เข้าแต่อันนี้ถามว่าเข้าไปซอยไหนซอยจรุงเนี่ย ซอยจรุงท้ายซอยเลยตอนนี้กำลังเดินออกแล้ว แต่นี่จอดอยู่ข้าง
ซอยเจ้าลุง
ตี สอง เก็บของที่มีแล้วที่ทำงานฉีดอ่ะ ไม่เอาเขาจากไหนมา โอ้คุณชนน่ะประมาณเอามาฉีด เขาเอาอยู่เนี่ย ไม่รู้เขาวางอยู่หน้าตะวันอยู่แค่เลย เดี๋ยวให้หนึ่งเลยไปเอา ไอ้หนึ่งอยู่ที่เกิดเหตุแล้วอยู่คนดับไฟอยู่ข้าง รู้ว่าอยู่ด้วยกันอ่ะเดี๋ยวให้มันเดินไปเอา เอาอะไรนะสารเคมีเหรอ โอ้โหแล้วอยู่นั่นน่ะ
ใจเย็นเว้ยหนึ่งเว้ย ไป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 
รับหัว วางหัวมัน หัวปล่อยยาวนะ แต่หัวด้วย เอาสาวเลย
สาวไว้สาวไว้สาวไว้เลย
ปล่อยเลยปล่อยน้ำไหลก่อนไอ้ ปล่อยน้องโค้กหลานโค้ก
ไปเลยไปเลยไปเลย
พ่อมึงก็ตอนทีหน้าดูเลยครับ เวลาเขาสอนอะไรเลย
หมดแตหมูดิ
เอาฉีดที่หนึ่งก่อนจะได้ง่าย
นี่มึงเก็บบันไดแล้วนะ
เออ
โชคดี ปีนขึ้นมาดิ
โหดไปมันจะเก็บบันไดหนีอ่ะ
เก็บของแล้วนะ
โอ้ยโทษโฟกโทษโฟก
โอ้โหไม่มีใครจับให้เลยเหรอวะ
เออ ใจเย็นไว้โฟกเว้ย
ไปเก็บไว้หน้าบันไดอ่ะ พี่ดึงชักก็ได้เลยพี่ ไอ้โฟกตายบีเออยู่ข้างหลังด้วย
จับเนี่ย เออ มากล้องจับแล้ว เจ็ดเค
เดี๋ยวจะทิ้งกูซะแล้ว
กูกลับตัวไม่ได้แล้วด้วยเนี่ย
ไม่แล้วบันไดมันอยู่ปลอดภัยมันติดโต๊ะ
เฮ้ยเหี้ย กล้องจับแบบนี้น่ะ
มันสับไกลโต๊ะไง
ดึงได้พี่
ไปได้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 
เดี๋ยวดึงก่อน
ไปก่อนไปก่อนโฟกลง
พี่ดึงได้นะ
เออได้
ต้องรอรับป่าวะ
ไม่ต้อง ไปเลยไปเลยไปเลย กล้องพลิกไว้ ไป โอเค ประกอบกันของรถ06
ลำมาสามจากลัดหลวง สองเลย รับเบอร์13ลำมาหนึ่งได้แบบ ไม่ได้นำมาเพื่อน
ให้ราง
เออ
ลำมาหนึ่งจากลัดหลวง
นั่นแหละ ต้อง ฮะ อะไรวะ ฮะ พี่เล็กไง
เดี๋ยว ยัง
ลำมาสาม
ไม่ใช่อันนี้เหรอ
รับแจ้งจากลำมาหนึ่งว่าให้เบอร์14ได้เลยเป็น
ไปขึ้นหลังรถก่อนรับบันไดด้วย ฮะ นิดเดียว ไม่เยอะเลยหน่อยเดียวเอง2 เมตรเอง อย่างนั้นแหละไปถอย เนี่ย ไม่ได้เว้ย ไอ้ต้ม กลับนี่ได้สูงอยู่ ไม่ติดไม่ติด ยาวมายาวมา
ลัดหลวงตอน1911
มาเลยนะปิดให้2เลน
ครับวัน14ที่เกิดเหตุ35ที่ตั้งครับ
มาม่า3ห่อ ต้มมาม่าเสร็จปั๊บไฟไหม้แม่ โดนเล่นซะอืดเลยนะ ขอตัวกินก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ